โชคใหญ่หล่นทับ ผัวเมีย ถูกหวย3ล้านกว่าบาทแก้บน ลุ้นเฮงต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงเฮงรับปีใหม่นะคะ ไปแก้บนเจ้าสัวเฮงนะคะ หลังรับโชคก้อนโตนะคะ กว่า3ล้านบาทนะคะ จุดประทัดแก้บน 100,000 นัดนะคะ ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้นนะคะ ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ อยู่ที่ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะคะ เนื่องในเทศกาลวันปีใหม่นะคะ ประชาชนเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรมฤาษีเณรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธที่สูง 34 เมตรนะคะ กุมารเจ้าสัวเฮงนะคะ โดยคนดวงเฮงได้นำประทัด น้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเด็กเล่นดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรแล้วก็แก้บนนะคะ โดยตลอดทั้งวันนะคะ ที่อาศรมฤาษีเณรมีหลายครอบครัวเดินทางมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอย่างคึกคักเลยนะคะ หนึ่งในนั้นมีคนดวงเฮงคือนางอภิสมัยนะคะ อายุ 32 ปีเจ้าของธุรกิจส่วนตัวชาวปทุมธานีนะคะ ได้นำประทัด 100,000 นัดน้ำแดง และก็ ชุดบายสีชุดใหญ่มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงนะคะ หลังจากถูกหวยช่วง ก่อนวันปีใหม่นะคะ ถูกกว่า 3 ล้านบาทเลยนะคะ โดยเธอบอกว่าเธอเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวนะคะ เดินทางมาแก้บนด้วยการจุดประทัด 100,000 นัดพร้อม บายสีและก็น้ำแดงเดินทางมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ โดยครั้งแรกเดินทางมาก่อนวันหวยออกประมาณ 2-3 วัน เห็นเลขอ่างน้ำมนต์แล้วก็ได้เลขหางประทัดตรงกันนะคะ เลขอ่างน้ำมนต์กับหางประทัดตรงกัน เธอก็เลยไปเสี่ยงโชคนะคะ ได้ เงินมากว่า 3 ล้านบาทนะคะ ดวงเฮงจริงๆเลยนะคะ ครั้งนี้เธอก็เลยจุดประทัดแก้บน 100,000 นัดนะคะ เลขหางประทัดในงวดนี้นะคะคือ 068 แล้วก็ 15 นะคะ 068 แล้วก็ 15 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนเลขเด็ดที่โอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะ เป็นตัวเลขโสรสารตะเป็นพิธีกรรมโบราณที่ ฤาษีเณรทำประจำทุกงวดนะคะ นี่เลยนะคะ มีเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 7 เลข 9 นะคะ ลอยจับกลุ่มกันคือ 357 นะคะ แล้วก็ 249 นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เลขโอ่งน้ำมนต์นะคะ 357 249 นะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงเข้ามาแก้บนกันนะคะ สวัสดีค่ะ